ของแท้แท้วัวของจริงวัวของแท่มึงต้องโดนสกปรกตัวแน่ัวทีมแท้วัวทีมแน่มึงต้องโดนตีทีบหนักกจแท้ของแท้มึงก็ดูว่าัวของแท้ของจริงู้วยของจริงไม่เหล่าม่ดูทั่ววัจะทีมหนัมึงมึงจะมาล้วล่อล่วกระโโตดนกระแทกาทีมตามิงแล้ถึงมากระแทกระแทกหนาแล้วคุณทีบแล้วกระแทกรแนหนามึงก็โยกแทะแ ของแท้จ้าหวังของแท้ของแท้ของแท้แกนี้นะของแท้จ้าวงของแท้ของแท้แกนี้ดังนะของแท้เจ้าหวังของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้เจ้าหวัง